น อันนี้ราเมนค่ะ หนึ่งห่อแบบนี้ก็ประมาณ สองยูโรเก้าสิบเซนต์ค่ะ ก็ไม่รู้ว่า ราคามันถูกหรือแพง เราไม่เคยกินเนาะ อันนี้ราเมนรส Chicken Flavor ราคาต่อหนึ่งห่อก็สองยูโรเก้าสิบเซนต์ อันนี้ราเมน ราเมน สองยูโรเก้าสิบเซนต์ต่อหนึ่งห่อค่ะ อันนี้ราเมน flavor อันนี้รส รสไก่ค่ะ Hot Chicken Flavor Ramen อันนี้รสเผ็ดรสไก่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ซอสมิโซะ อันนี้ซอสมิโซะ มิโซะไม่เคยทานค่ะ เห็นก็หยิบมา มันมีที่มีในร้านก็จะหยิบมาหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าว่ามันคืออะไรนะคะ มันคือมิโซะ ซอสมิโซะ อันนี้วุ้นเส้น อันนี้วุ้นเส้นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณวิวีอันนี้วุ้นเส้นหนึ่งห่อ หนึ่งห่อ ก็สามยูโรเจ็ดสิบเซนต์ อันนี้ยำยำต้มยำกุ้งค่ะ อันนี้ยำยำต้มยำกุ้ง น้ำปลา น้ำปลาขวดเล็ก ขวดเล็กๆ หนึ่งร้อยห้าสิบมิล ก็สองยูโรห้า สองยูโรหกสิบเซนต์ น้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอย หก หกยูโร สวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้ยี่ห้อนี้น่า น่าจะไม่ใช่ของคนไทย ของ อันนี้รสราเมน Hot Chicken Flavor Ramen อันนี้ราเมน รสไก่ค่ะ รสเผ็ด แล้วนี่ก็คือ หอม หอมทอดกรอบค่ะ อันนี้ก็คือกาแฟที่ดื่มลดความอ้วนทุกวันค่ะ อ่า มาแค่นี้แหละ ไม่มี ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวค่ะ มี มีอาหารไทยก็เลยมาขึ้นไลฟ์แป๊บเดียว ขอบคุณคุณวิบวี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวิบวี่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ซื้อมาหมดนี้ก็ไม่ได้ทานค่ะ ก็ ก็ให้คุณโซเฟีย คุณโซเฟียเขาจะทานเราไม่ทานค่ะ เรา เราไม่ทาน อันนี้คือยำยำรส เอ่อ ต้มยำกุ้งค่ะ ยำยำรสต้มยำกุ้ง ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ไม่รวม ไม่รวมกาแฟค่ะ อันนี้กาแฟซื้อมาต่างหาก อันนี้กาแฟดื่มมาลดความอ้วนค่ะ ดื่ม ดื่ม เอ่อ เพื่อช่วยในการเผาผลาญไขมันค่ะ กาแฟ อันนี้กาแฟซื้อมาต่างหาก เฉพาะอันนี้ที่เห็น ที่เห็นอาหารเอเชียฝั่งนี้ที่เห็นก็ ก็ราคาได้มา ได้มาไม่กี่อย่างก็ราคา เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสิบ เซนต์ค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ไม่รวมกาแฟค่ะ กาแฟต่างหากค่ะ